Tour tip วันนี้นะครับโปรเจกต์จะมาสอนลูกพุ่งตีสู้ลมครับ ไปดูกันครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นพาสามหลุม บี หก นะครับระยะหนึ่งร้อยแปดสิบหลาถึงธงนะครับ ตอนนี้ลมเนี่ย เข้ามาปะทะเต็มหน้าเลยค่อนข้างแรงนะครับปกติแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบหลาทวนลมก็ต้องตีประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับแต่วิธีที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะบวกเหล็กขึ้นไปหนึ่งเบอร์นะครับ จะไปใช้เหล็กสี่แทนที่จะเป็นเหล็กห้านะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะครับ อย่างแรกนะครับจับไม้โชกลงประมาณสักนิ้วถึงสองนิ้วนะครับ อย่างที่สองนะครับปรับตำแหน่งลูกมาทางด้านขวาให้มากกว่าปกตินะครับมืออยู่ล้ำหน้าลูกนิดนึงครับ วิธีการตีของลูกนี้นะครับเราจะสวิงแค่เศษสามส่วนสี่ของสวิงนะครับ ส่วนทิปพิเศษของผมนะครับ ตอนที่เราลงไม้ลงมาเนี่ยผมอยากให้หมุนตัวเร็วกว่าปกติแล้วก็ ให้หยุดการ follow through ให้อยู่ประมาณช่วงเอวนะครับเพื่อให้ลูกต่ำ และนี่คือ tour tip ของผมครับ